บททดสอบนำพาสู่ความสำเร็จค่ะ บางครั้งเราอาจจะเจออุปสรรคขวากหนามอะไรก็ตามนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราท้อแท้ เราไม่อาจจะไปต่อได้ ดังนั้นนะคะ ใครก็ตามที่กำลังต่อสู้เผชิญกับอะไรก็ตามที่ยากลำบาก หรือหนักหนาในชีวิต ขอให้ระลึกไว้เสมอว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความเข้มแข็งของเราค่ะ นี่แหละคือบททดสอบที่ชีวิตได้ส่งมามอบ เพื่อให้เราได้ฝึกฝนความแข็งแกร่งค่ะ ความเป็นนักสู้และความไม่ยอมเป็นผู้แพ้ และนี่คือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดสู่การเป็นผู้ชนะค่ะ ถ้าเราไม่แพ้มาก่อน เราก็จะไม่เป็นผู้ชนะ หากเราไม่ได้ต่อสู้ เราจะไม่มีวันเข้มแข็งเลยค่ะ และหากเราไม่เข้มแข็ง เราก็จะไม่มีวันเป็นผู้ชนะค่ะ คิดไว้เพียงแค่นี้นะคะ เราจะสามารถยืนหยัดท่ามกลางทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ด้วยรอยยิ้มค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ นักกีฬาหลายๆคนก่อนที่เขาจะเก่ง เขาก็จะต้องฝึกฝน เขาก็จะต้องเจ็บก่อนค่ะ เจ็บอาจจะเรื่องของกล้ามเนื้อ ในเรื่องของร่างกายต่างๆ กว่าเขาจะแข็งแรง กว่าเขาจะเข้มแข็ง กว่าเขาจะแข็งแกร่ง เขาก็ต้องเจ็บมาก่อน นี่คือสิ่งที่เอเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะเข้มแข็งชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ฝึกฝนเลย เราไม่ต่อสู้ เราก็จะไม่เก่ง เราก็จะไม่เข้มแข็งค่ะ ชีวิตของคนเราจะต้องผ่านบททดสอบ เมื่อเข้ามาแล้ว เราก็ต้องต่อสู้ค่ะ แล้วเราจะยืนหยัดได้ เราจะเข้มแข็งได้ อย่างเอเองก็เคยประสบมาแล้ว ในเรื่องของชีวิตหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตคู่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆเรื่อง หรือแม้กระทั่งเรื่องงาน ทุกอย่างเราผ่านมา เมื่อผ่านมา เราก็จะฟันฝ่าแล้วต่อสู้ไปต่อได้ไหม นี่คือบททดสอบของชีวิตค่ะ หลายๆครั้งหลายๆอย่างที่เราเผชิญมา ต่อสู้กับชีวิตของตัวเราเองมา ให้คิดแบบนี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น จะนำพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมเสมอค่ะ อย่างเช่น เอ เองนะคะ การเงินของ เอ ถ้าเราไม่ล้มเหลวเรื่องของการเงิน เอ ก็อาจจะไม่ได้มาเป็นโค้ชในเรื่องของการเงินก็ได้ค่ะ เมื่อเราล้มเหลวเราเคยเป็นหนี้มาก่อน เราฝ่าฟันวิกฤตตรงนั้นมาได้ เราประสบความสำเร็จ เราต่อสู้มา หลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่เราต่อสู้กับชีวิตนะคะ จะนำพาให้เราไปสู่จุดที่ดีขึ้นดีขึ้น เก่งขึ้นกว่าเดิมเสมอค่ะ เศรษฐีเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเขาไปแล้วเขาประสบความสำเร็จเลย ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ โดนกวากหนาม โดนอะไรหลายๆอย่างกว่าที่จะประสบความสำเร็จ แต่ไม่ล้มเลิกค่ะ และถ้าเขาล้มเลิกไปก่อน เขาก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เขาก็จะไม่เป็นมหาเศรษฐี เขาก็จึงอยู่จุดเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เป็นบททดสอบ ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นค่ะ ฝากไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อาจจะตอนนี้เจอเจอวิกฤตในชีวิต หรือใครที่ยังไม่เจอวิกฤตในชีวิต แต่รู้สึกว่าเริ่มมีอุปสรรคละ ฉันจะไปต่อดี ไม่ไปต่อดี เป็นกำลังใจให้ค่ะ ต่อสู้ไป แล้วไปต่อให้ไปถึงจุดมุ่งหมายในชีวิตของเราให้ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ช่องของโค้ชเอจะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆนะคะ มาฝากกันในทุกๆวันค่ะ ฝากไว้นะคะ สำหรับช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money